สวัสดีครับ พี่น้องข้าราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ลูกจ้างประจำ ของกรมประมงทุกท่านครับ รวมทั้งพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวประมงและก็ผู้ประกอบการภาคการประมงทุกท่าน เนื่องในโอกาสเทศกาลวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ของไทยประเพณีไทยเดิมซึ่งถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาแต่โบราณพวกเราทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อพบครอบครัว รวมญาติพบเพื่อนฝูงทำบุญสงน้ำพระให้ชุ่มฉ่ำหัวใจ รดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้องที่เคารพนับถือหยอกล้อกันอย่างแบบไทยๆกับผมนายมานพ หนูสอนรองอธิบดีกรมประมงขอให้เป็นเทศกาลที่ชุ่มฉ่ำหัวใจด้วยหยาดน้ำแห่งความดีอย่างไทยและขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือจงดลบันดาลประทานพร ให้ทุกท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญทั้งนี้ขอให้ท่านมีความสุขกายสุขใจปราศจากทุกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงเดินทางโดยสวัสดิภาพทุกเส้นทาง ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปขอให้มีความสุขเนื่องในวันปีใหม่ไทยทุกท่านครับ